สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูตุ๊กอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูตุ๊กก็จะมาสอนพยัญชนะไทยนะคะ ซึ่งพยัญชนะไทยของเรานั้นมี 44 ตัวด้วยกันนะคะ และคุณครูจะมาสอนอ่านพยัญชนะไทยนะคะ ที่เป็นการสอนแบบนักเรียนสามารถที่จะนำไปใช้ได้นำไปผสมสระและอ่านออกเสียงได้นะคะ ซึ่งวิธีการจดจำนั้นไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูตุ๊กพาไปดูนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ให้นักเรียนอ่านพร้อม ไปพร้อมกับครูตุ๊กนะคะ นักเรียนพร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วนะคะ เริ่มเลยนะคะ เห็นชัดไหมลูก เห็นชัดไหมคะ เห็นชัดเนาะอ่ะ ตรงนี้กอไก่กอ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ คอควายคอ คอคนคอ คอระฆังคอ งองูงอ จอจานจอ ฉอฉิ่งฉอ ชอช้างชอ ซอโซ่ซอ ชอเชอชอ ชอเชอนะคะ ไม่ใช่ชอเชยนะ ยอหญิงยอ ดอชฎาดอ ตอปะตักตอ ถอฐานถอ ทอมณโฑทอ พอผู้เฒ่าทอ นอเณรนอ ดอเด็กดอ ตอเต่าตอ ถอถุงถอ ทอทหารทอ ทอธงทอ นอหนูนอ บอใบไม้บอ ปอปลาปอ ผอผึ้งผอ ฝอฝาฝอ พอพานพอ ฟอฟันฟอ พอสำเภาพอ มอม้ามอ ยอยักษ์ยอ รอเรือรอ ลอลิงลอ วอแหวนวอ สอศาลาสอ สอฤๅษีสอ สอเสือสอ หอหีบหอ ลอจุฬาลอ ออ่างอ ฮอนกฮูกฮอ รอจุฬานะคะ จะออกเสียงรอนะลูก รอจุฬารอนะคะ รอนะ ไม่ใช่จอจุฬานะคะ รอจุฬาเนาะ อ่ะทีนี้เมื่อนักเรียนออกเสียงเสร็จแล้วนะคะ คุณครูก็อยากจะดูคลิปของนักเรียนนะคะ ที่นักเรียนออกเสียงมา เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ อย่าลืมส่งคลิปนะคะ การออกเสียงมาให้คุณครูชมด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูตุ๊ก ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย